กดส้นเท้าเลี้ยวเออ ใช่ นี่เคลื่อนไหวใช้ไหล่บิดอย่างเงี้ย เพื่อให้มันไปเพื่อมันเคลื่อนไหว ไปข้างหน้าเพื่อมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช้ไหล่ช่วย เออจริงๆมันไม่ต้องใช้ไหล่ช่วยหรอกใช้น้ำหนักอะมันก็ไปแล้วอะน้ำหนักเยอะ อ่าทีนี้กดไปเท้าโค้งมาอย่างนี้กดไปเท้าเออใช่ กดแบบถ้ากดเยอะๆมันก็จะยูเทิร์นเลย
โอ้โหเก่งโอ้โหเนี่ยกลับไปชักว่าวไม่ได้ <laughs> ขาเขินเก่งไปหมด
ไป ไปกดไปเท้ากดไปเท้า
โอ้ย ตายตาย
กดไปเท้าเออใช่ทีนี้ลงไปเองนะปล่อยเลยนะ ไป ใช้ไหล่ไปบิดไหล่บิดเออใช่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  ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเก่งเท้ามัน
โอ้โอ้เก่ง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 
มันคือการ ไป
โอ้ยตัดตะคิวตะคิว
ไปไปไป
ไปนะดันมา
ถูกไอ้ไม่เกี้ถูกเลยทำเยอะๆทำปิดปลายเท้าปิดส้นเท้าเยอะๆไปใช่ใช่นี่คือการเคลื่อนไหวมาเลย
ดันมา ดันมา
ถูกน้ำหนักอยู่ข้างหน้าเออไป
ดันมา
ไปไปไป
ดันมา
ไปเร็วแล้วครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยขาสั่นขาสั่นปิดปลายเท้าด้วย
โอ้ยพอก่อนพอก่อนตะคิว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 
กระโดดลงได้เลยกระโดดลงเลย
กระโดดฝั่งไหนอ่ะ
กระโดดเองเหมือนขึ้นอ่ะไม่ขึ้นยังไงไม่ขึ้นยังไงไม่ขึ้นยังไงเอาขานี้ลงเอาขานี้ลง
ไม่ได้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มมันเดี๋ยวล้ม ขาไหนลงอ่ะ
ขานี้ลงขาหลังลง
มัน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 สั่น
มันไม่หล่นมันไม่หล่น
โอ้ยปวดหลังปวดหลังเก่ง
ขาหลังลงขาหลังลง
โอ้ยปวดหลังเอี้ย
เอาขาหลังลง
ขาหลังลงก่อนเหรอ
ขาหลังลงเลยขาหลังลงค่อมนี้เหยียบตรงนี้เลย ขาหลังลงเลย
โอ้ยลงไม่ไหวไม่ไหว
ลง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 
อ๋อลง
ก็ลงหมดขึ้น
โอ้โห โอ้โหเก่งแบบหนักเลย